สวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ motobike solo Thailand นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายสบายสารพันสาระ สลับสับเปลี่ยนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ รถใหญ่รถเล็กรถเก่ารถใหม่เทคโนโลยีต่างๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับ Man and Machine เนี่ยพี่น้อง หรือว่าใครมีอะไรที่จะให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวอะไรก็ชี้แนะมาได้นะครับ ทักมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะพี่น้องเนอะเหงาเหมือนกันแหละ ทักกันมาครับคุยกันครับในคอมเมนต์นะครับ ใครใช้รถรุ่นไหนอะไรเป็นยังไง หรือไปเที่ยวไหนยังไงก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องเนอะ มาวันนี้พอดีผมออกไปนั่งคุยกับเพื่อนต้องบอกโหเดี๋ยวนี้สไตล์รถ adventure มันเยอะเหลือเกินเนาะอะไรเงี้ยมันเยอะเหลือเกินอันไหน adventure จริงอันไหน adventure เทียม <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ ผมบอกมันก็จริงเหมือนกันแหละ มันก็จริงทั้งหมดแหละ มันเป็นรูปแบบของรถเป็นสไตล์ของรถทีนี้เขาก็ถามว่าถ้าจะต้องการรถไปลุยเนี่ย อยู่เข้าป่าบ่อยๆอย่างเงี้ย เขาจะเอาคันไหนผมบอกก่อนเลยคุณเอาไปเลย CRF ตัว300ตัวไหนก็ได้ ตัดสินใจเอาเลยเขาก็ยกมาอย่างมีพวก NX อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ RSL มาด้วยนะครับ ผมบอกเฮ้ยคุณอย่างอื่นคุณไม่ต้องมองคุณมอง CRF อย่างเดียว ตัว 300 ถ้าลุยจ๋าๆนะ มันได้ทั้ง on off แบบเต็มรูปแบบไปแหละ เป็นทั้ง adventure เป็นทั้ง on off เป็นทั้ง offroad ในตัวมันโอ้โห สมรรถนะมันก็พอเพียงนะ300นะไม่ต้องอะไรมากมาย ถ้าคุณซื้อรถพวกนั้นรถใหญ่พวกนั้นคุณเข้าไปลุยนะ แล้วคุณจะเสียใจ ความสะดวกของคล่องตัวมันต่างกันเยอะ ถามว่า CRF ยังใช้งานในเมืองได้ไหม มันก็ได้อะผมว่ามีความคล่องตัวกับรถพวกนั้นด้วยซ้ำไปนะที่เขายกมาอย่าง NX อย่าง CB 500 อะไรพวกนี้นะ CB 500X อะนะ แล้วก็ Trans L อย่างเงี้ย พวกนั้นมันก็ดีอะเทคโนโลยีมันก็เพียบแต่มันเหมาะการเดินทางไกล ที่มันได้เปรียบกว่าและเทคโนโลยีมันก็มีเยอะกว่า แต่มันไม่เหมาะที่จะลุยอย่างที่เขา ถามสอบถามผมมานะ เพื่อนๆเขาสอบถามผมว่าจะถ้าลุยในป่าเนี่ยทำส่วนมากทำงานในป่าอะไรอย่างเงี้ยผมบอกอย่างนี้คุณ CRF เลยคุณมองอย่างเดียวง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็เป็น adventure style เหมือนกันทั้งหมดเลยที่คุณกล่าวมาที่คุณถามมานะ แต่ผมแนะนำให้เอา CRF นะมันลุยได้เต็มที่ของคุณอ่ะคุณจะใส่กระเป๋าคุ้งกระเป๋าข้างก็ได้ถ้าคุณใจถึงพอนะเวลาคุณจะไปเดินทางไกลอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าคุณทำใน ป่าเข้าป่าเข้าอะไรบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำให้ CRF มันสะดวกสบายมันรถมันเบากว่าและ control ได้ง่ายกว่านะแล้วเครื่องยนต์สูบเดียวอะไรเงี้ย ไม่ต้องอะไรมากมายเลยคุณดูแลไม่ต้องดูแลมากไม่ปวดกบาลเทคโนโลยีมันก็มีอ่ะมีพอตัวมันนะมันอาจจะไม่มากมายเหมือน พวกCB 500X อะไรพวกนี้หรือว่า Transalp พวกนั้นไม่ต้องถึงแอฟริกาทวินหรอกราคามันสูงบอก เขาก็ถามว่าถ้าซื้อมือสองมันได้ไหมก็ได้อ่ะมือสองสภาพสวยๆก็เยอะแยะนะและราคาไม่แพงด้วยผมบอกถ้าคุณเจอดีๆนะสภาพดีๆนะจับได้เลย นะใช้รถพวกนี้คุณไม่ต้องห่วงเรื่อง อะไรมันมีในนี้อยู่แล้วมันมีหมดแหละเพราะของ Honda เขาก็ดูแลให้อยู่แล้วพวกนี้อะไรคุณซื้อที่ไหนก็ได้แล้ว มันก็ไม่จุกจิกด้วย CRF มันเหมาะที่จะลุยนะมันเป็น adventure ตัวจริงมากกว่าและเป็นได้ทั้ง on off คุณพามันลุยไปเถอะ นะแต่ตัวรถมันเบามันไม่หนักมันอาจจะสูงหน่อยสูงก็ว่ามันก็พอๆกับรถที่คุณกล่าวมาแล้วเครื่องยนต์มันก็วางสูงพร้อมที่จะพาคุณลุยเข้ามาในพวกในดงในป่าในอะไรก็ได้ ถ้าคุณลองเอาแอฟริกาทวินหรือXL 750 Transalp ลุยเข้าไปถ้าคุณเจออะไรหนักๆเนี่ยคุณจะบอกว่าเฮ้ยลุงนี้เอา CRF ดีกว่า มันคล่องตัวก็เยอะนะนอกจากคุณจะซื้อรถพวกนั้นไว้เดินทางไกลไว้ท่องเที่ยวไว้แคมปิ้งเบาๆลุยไม่หนักถ้าส่วนมากคุณอยู่ในป่ามากกว่าอะไรเงี้ยผมก็บอกให้เขาบอกว่าเอา CRF ตัว300อ่ะตัวไหนก็ได้ตัดสินใจเอาก็ลองไปดูถ้าเจอมือสองหามือสองเอาก็แล้วแต่สภาพดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ต้องห่วงใช้ไปเถอะลงอะไรมันเพียบและการดูแลไม่ต้องปวดหัวกระบาลอะไรนะเทคโนโลยีมันก็ไม่มากคุณขี่สบายๆมันก็พอตัวมันแหละไม่ใช่ไม่มากแต่มันก็มีเทคโนโลยีพอตัวมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้ใช้สนุกสนานกับมันแล้วมันขี่สนุกมากกว่าเงี้ยกว่านะหรือว่าคุณจะเอาไอ้ Super Cub ก็ได้อย่างผมเนี่ยผมก็บอก เนี่ยผมจอดอยู่เนี่ยแต่มันไม่เหมาะที่จะลุยไปหนักๆแค่นั้นนึงจริงๆ Super Cub ก็ลุยเข้าป่าได้นะแต่มันจะลุยหนักๆไม่ได้แค่นั้นเองเพราะว่าประเภทของการใช้งานของรถมันไม่ได้เอาไปลุยแบบนั้นก็บอกอย่างเงี้ยถ้าคุณเข้าป่า CRF อย่างเดียวมือสองก็ได้สภาพดีๆเพียบเลยตัวเนี้ยคนที่ปล่อยมือสองเยอะแยะหมดตัว300นะตัวไหนก็ได้เลือกเอามันจะเอาตัวท็อปตัวล่างสุดก็แล้วแต่ตัว 300L มันก็จริงๆมันก็พอเพียงสมรรถนะมันก็เหลือเฟือนะผมเห็น ทำ YouTube ทั้งหลายเขาก็ใช้กันเต็มทั้งในประเทศต่างประเทศนะพากันเที่ยวไปต่างหลายคนก็ประทับใจมาลุยน้ำลุยคนบุกป่าฝ่าดงขึ้นเขาลงห้วยมันลุยไปได้หมดอะว่างผม ว่าจะเอาเรื่องราวของเขามาลงมั่งตอนนี้กำลังติดต่ออยู่นะครับเพราะว่าเขาลุยได้สะใจจริงๆคุณไม่ต้องเอารถใหญ่ไม่ต้องเอา500ไม่ต้องเอา750อะไรนั้นไม่ต้องมองนอกจากคุณมีพวกนั้นคุณไว้ขับขี่ท่องเที่ยวแคมปิ้งอะไรเข้ากลุ่มเข้าอะไรไม่ได้ลุยมากมายอย่างเงี้ยนะพวกนั้นมันก็ลุยได้แต่มันลุยหนักๆมันยังแพ้ CRF นะผมว่านะ CRF กับขี่ง่ายกับขี่สนุก control ง่ายโอเคนะครับนี่เก็บมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องของเรา adventure นะ แล้วเพื่อนเขาคุยแล้วเขาแย่มาทำไมเดี๋ยวนี้ adventure มันเยอะจริงๆ อะไรก็เป็น adventure หมด มันเป็นประเภทของรถแค่นั้นเอง การใช้งานจริงๆ มันต่างกันเยอะนะ มันไม่เหมือนกันให้อย่าง CRF ถ้าคุณเข้าป่าโดยตรงเนี่ยเอาผมตัดสินใจให้เขาเลือกเอาเลย มือสองก็ได้มือหนึ่งก็แล้วแต่โอเคนะครับ นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังใครมีประสบการณ์ใช้รถรุ่นไหนยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องทักทายมาจะได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานกับให้ท่านที่สนใจอีกหลาย ๆ ท่านเขาจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเขาได้นะครับลองเขียนมาเล่าสู่กันฟังนะโอเคนะ ชอบเรื่องสไตล์นี้หรือเรื่องเล่าอะไรสารพันสาระต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องให้กำลังใจผมนะหมอมเด้อ motobike solo นะสารพันสาระในแวดวงสองล้อสลับสับเปลี่ยนกันไปส่วนผู้ติดตามที่กดติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเป็นช่องเล็กๆอ่ะผมก็มีใจรักในแวดวงนี้แล้วผูกพันมันมานานปีนะครับ ก็ทำช่องขึ้นมาอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างอะเนาะก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเรื่องราวบางอย่างว่าอาจจะมีข้อมูลอะไรขาดตกบกพร่องหรือไม่ถูกใจขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยโอเคครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ มีอะไรชี้แนะก็ชี้แนะมาในคอมเมนต์ได้นะครับโอเค สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์ขี่รถไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางมีความปลอดภัยทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ